ตอนนี้เราติดฝน ฝนตกหนักเราขับมอไซค์กันมา นี่ แต่ว่าเราจะไป เขื่อนขุนด่านเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันตอนนี้ฝนหยุดแล้ว มา ไปกันเลย อ้าว ถึงสักทีตอนนี้ อยู่ที่เขื่อนนะเดี๋ยวเรากำลังจะไปเขาช่องลมที่ บอกว่ามันลื่นนะบัวลอยสู้เปล่า
สู้ หายได้
นี่เราจะไปไหนเนี่ย เขาช่องลม ตอนนี้เรากำลังรอที่จะไปขึ้นเรือนะครับก็คนละ200เด็ก
ไปไหนตอนนี้กำลังจะเดินไปขึ้นเรือ
นั่งเรือ
น้องไม่งั้นตกหัวแตก
เดินลงบันไดไปขึ้นเรือนะจ๊ะ
หลายขั้นมากถ้าไปหนูเดี๋ยวหนูเดินเอง
พี่บัวลอยไปแล้วค่ะนำหน้าไปแล้วโอ้โหวิวแบบ หลักล้านมากตอนนี้คนไม่ค่อยเยอะเพราะว่า เป็นเที่ยวสุดท้ายแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา เกือบ4 โมงเย็น ฝนมันตกอ่ะเนาะไอรินนะคะไม่ยอมเดิน อุ้ย
และนี่ก็คือซากช้างที่ตกมาจากเหวนรกที่เป็นข่าว
นี่ก็พาเด็กๆมาเดิน เขาช่องลม ที่นี่สวยมากครับโอเคเลย บรรยากาศ แต่ว่าต้องเดินดีๆนะเพราะว่า ทางมันก็จะลื่นๆหน่อยเพราะว่าช่วงนี้มัน หน้าฝน เป็นไงมั่ง อย่าวิ่งอย่าวิ่ง เพราะว่ามันเดี๋ยวมันลื่น
เราจับผีเสื้อไว้ พอยัง แม่ขอขึ้นด้วย
เป็นไงสนุกหันหน้ามาทางนี้ดิ เป็นไงบ้าง
นักเดินทางทุกคนมักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
เป็นไงบ้าง
การเดินทางเป็นการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด และแม้จะใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อทุ่มเทมันอย่างไร ก็ยังไม่เพียงพอสำหรับการเดินทางไปเยือนทุกๆที่ การเดินทางไปเยือนที่ต่างๆให้ได้มากที่สุด ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนอยากจะทำ ด้วยเหตุผลที่ว่ามันคือการเก็บเกี่ยวประสบการณ์